สวัสดีครับชื่อ นัทชันนำเลี้ยงขันครับชื่อเล่นชื่อเดียครับ ก็มาจากโรงเรียนสามเสนวิทยาลัยครับ
อ๋อ อ่าตอนนี้อยู่ที่ไหนเนี่ย
ตอนนี้เหรอครับติดอยู่ติดที่สถาปัตยกรรมศาสตร์ครับผมมาจุฬาครับ รู้จักพ่อรู้จักผ่านเพื่อนครับผมเพื่อนเรียนที่นี่ครับ
อืม เออพี่จำได้รู้สึกว่ามึงจะมาจากที่อื่นใช่ไหม
ใช่
เออแล้วก็ไอ้นี่มา เอาต้องมีนี่หน่อยหนึ่งเจ้าของคะแนนเท่าไหร่มึงเป็นเจ้าของคะแนน
แพทสี่สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ดครับ
อืม คะแนนรวมตอนนั้นสองหมื่นห้านะใช่ไหม
ผมว่าน่าจะประมาณนั้นครับแพทสี่
ประมาณ สองหมื่นห้าเดี๋ยวตามมึงบ้างโน้ต นี่คือคนที่สูงสุดในคณะนั่นสถาปัตย์จุฬานั่นคือคนที่คะแนนน้อยสุดในคณะสถาปัตย์จุฬา
ดีครับสอนดีชอบ แล้วก็อบอุ่นดีครับอย่างที่ใช้ใน pat สี่ดีครับแล้วก็มีพวกพอร์ตเน้นไปที่พอร์ตเยอะเหมือนกันครับ
เออ มีอะไรจะกล่าวถึงน้องๆบ้างไหม
ก็ตั้งใจเรียนครับขยันขยัน ที่นี่มีข้อมูลมี เรียกอะไรมีเนื้อหาให้เรียนดีแล้วครับอยู่ที่ว่าเราขยันไม่ขยัน
อืม
ครับผม ดีครับสอนดีชอบ แล้วก็อบอุ่นดีครับอย่างที่ใช้ใน pat สี่ดีครับแล้วก็มีพวกพอร์ตเน้นไปที่พอร์ตเยอะ